สวัสดีครับวันนี้คนเกษตรคนต้องสู้นะครับพร้อมด้วยปุ๋ยจักรธนูนะครับมาติดตาม การใช้ปุ๋ยของ สิบสอง สามสาม นะครับเป็นปุ๋ยอะมิโนฮิวมิกและปุ๋ยเชื้อนะครับที่สวนของ พี่วัฒนานะครับอยู่ บ้านหินเรือนะครับ ตำบลรับร่อ อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะครับมาติดตามนะครับ หลังจากฟื้น ต้นทุเรียนหลังจากการตัดลูก นะครับด้วย ปุ๋ยเชื้อแล้วก็ สิบสอง สามสาม อะมิโนฮิวมิกนะครับ เรามา ติดตามนะครับทุเรียนใหญ่นะครับที่ หลังจากใส่ได้ประมาณ หนึ่งอาทิตย์นะครับ ว่านะครับการ เริ่ม แตกยอดแตกใบนะครับ นี่นะครับ ก็เริ่มอ่า นะครับแทง แทงยอดนะครับ กระตุ้นรากนะครับกระชากยอดนะครับโดยอ่าสิบสอง สามสาม นะครับ หลังจากอ่า ตัดลูกไปได้หนึ่งอาทิตย์นะครับ นี่นะครับก็ ผมบอกนะครับถึงปฏิกิริยานะครับการใช้ปุ๋ยนะครับดูก็กิ่งแขนงกิ่งน้ำค้างนะครับนี่ในการเริ่ม ยอดออกมาก่อนนะครับในการฟื้นฟูต้นทุเรียนนะครับ นะครับก็เริ่ม แตกยอดมานะครับ นี่นะครับหลังจาก ใช้ไปประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ นะ นี่นะครับหลังจากการใช้ไปหนึ่งอาทิตย์ของ สิบสอง สามสาม นะครับ ฟื้นต้นทุเรียน นะครับ นะครับ ไปอ้อจุดใบถ้าว่าเป็นต้นนี้จุดใบอ้อมาเริ่มเต็มแล้วนะ ว่าจุดใบอ้อมาเริ่มเต็มเลย ครับ นี่นะครับเจ้าของสวนนะครับพี่วัฒนาพนัสนาชีพี่อ้อสวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยวเก็บกระท่อมก่อน
เอาเก็บกระท่อมก่อนนะครับนี่ชาวสวนนะครับเขาก็ต้องมีไอ้พวกนี้อยู่นะครับ
ครับผมอ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่อ่าของพี่วัฒนานะครับ ที่ไอ้ตังยู่หมูหมูได้ตรงนี้แค่นี้
อ่าหมู่สิบเจ็ดดับรอ
อ่าหมู่สิบเจ็ด
บ้านหินเรือ
รับรอ บ้านหินเรือนะครับเนี่ยมาดู การใช้ สิบสองสามสามนะครับในการ กระตุ้นรากกระชากใบแล้วก็ปุ๋ยเชื้อพี่ออสใส่เหลือกันใช่ไหมนี่
ไม่ละไม่ละ
อ่านี่นะครับก็เริ่ม นะครับแค่ ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับก็เริ่มแตก ตายอดออกมาแล้วนะครับ ฟื้นฟูทุเรียน หลังเก็บเกี่ยวนะครับของ ปุ๋ยซีของจักรธนู นะครับ ปุ๋ยเสือไส้แท้ๆได้มั้ง
อ่าไส้โคนไส้เย็นโคน
ใส่โคนนะ
ไส้โคนไส้ผูระ
อ่า ครับอันนี้ก็ใส่ปุ๋ยเสือไปแล้ว
อ่าไส้โคน
อ๋อเนี่ยนะคือใส่
เนี่ย
อ่าเนี่ยเดี๋ยวมันจะเดินเดินเคี่ยวขึ้นเรื่อยเพราะมันเริ่มได้ชื้น
อ่า
ครับ พี่ก็ ใช้มาใช้มาหลายอย่างแล้วนะเรื่องปุ้ยเนี่ยนะ
ลองลองลองไล่ไล่ทุด
อ่าลองหลายสูตรเลย
ไล่เหมือนกันนะ
นะครับ เนี่ยนี่ก็ สูตรหลังก็มาใช้ของ จากธนูนะครับ ก็มาดูนะ มองมองถึงกิ่งนางขางเนี่ยมันจะบุ่มต้นได้ดีเดี๋ยวพอยอดนู้ออเต็มกับพี่อ้อค่อย
อืม
เอาไอ้ไอ้นี่มันสังเคราะห์แท่งแทนไปก็
เออยอดมันเหมือนกันที่ออกมาเนี่ยเหมือนกับมันจะออกสุดแล้วมันจะ โนมลงเลย
อ่าใช่เพราะว่านั้นมัน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่าดู
มันหลายใบก็เหมือนกัน
ครับนี่นะ นะครับ นี่กี่วันแล้วนะได้วันนั้นมา
ประมาณอาทิตย์นึงแหละ
อ่ากับก็ประมาณอาทิตย์เดียวนะครับเนี่ยการ อ่ากระตุ้นรากของอ่าสิบสองสามสามอะมิโนฮิวมิก นะครับมาฟื้นฟูทุเรียนอายุ อ่ากี่ปีแล้วพี่นี่
สิบสองปี
อ่านี่ครับสิบสองปีนะครับต้นใหญ่โตเลย นี่นะครับ
ตอนนี้ตอนนี้ด็อกนะด็อกตะวยอดมาตีเลย
อ่า พอมันไส้ตึงมันจะละลายไวไปอ๋อตัวเนี้ย
ใช่
ครับไส้ตึงละลายไวมันกระตุ้นไว นะครับ อ๋อจุดนี้ทีพี่อ๋อก็จะซาดก้อนใช่ไหมคือปล่อยให้มันอ้อ
ใช่ เนี่ยคือว่าจริงๆนะสตาร์ทไปแล้วตามแต่ผมจิ๊ดๆแต่ว่าจะซ้ำไงแต่ว่าเออถ้า
อ่า อ่า คอยคอยดู
ถ้าเป็นใบเพลัดแล้วถ้าไม่มีอะไรก็ขึ้นก็คงไม่ซัก
อ่า ก็ให้ดูดูให้มันไหนใช้จุดว่าเต็มก้อนเป็นยังไงนะ
ใช่ใช่
ครับ นี่ก็มาช่วงอ่า ฝนตกปล่อยๆนะครับก็เหมาะในการใช้ปุ๋ยเชื้ออ่าไดโคนะครับของอ่าจักรธนูนะครับ เพื่ออ่าป้องกันโรคทางดินนะครับ นะครับ อย่างที่ผมบอกไปอ้อว่าให้มันเอ่อมันจะอ้อ เนี่ยมันจะอ้อพวกนี้พวกนี้เข้ามาด้วย
อ่า
ที่ว่าเราใส่เราใส่ใส่ปุ๋ยระยะนู้นมานะ
อ่า
ครับเนี่ยจุดจุดใบนี้ขึ้นมา
คนนี้ดกไปดกก็คือว่าคืออ้อยอดอ้อยอดเร็วอะ
อ๋อหยดเร็วนะ
คือลูกลูกมา
ครับ
ผมไหวต้นนึงเป็นเจ็ดสิบแปดสิบ
อ่า ต่อต้นหนึ่งเจ็ดแปดสิบลูก
ต่อต่อเจ็ดแปดสิบลูก
อ่า สิบกว่าปีนะครับดูกำลังต้นได้นะครับนี่ นะครับ ไปดูไอ้ตัวต้นนุ่ม ก็ดูแล้ว
ได้ได้ครับ
ก็อ้ออ้ออ้อก็มาตุกต้นเลยไปแล้วนะ
แล้ว ใช้ เอาเอา
อ่านะครับดูตัวสำคัญนะครับที่ อ่าคือแขนงน้ำค้างนะครับที่จะบ่งบอกถึงการฟื้นต้นบูมต้น นะครับ อ่าเราก็ดูตัวนี้เป็นหลักนะครับแล้วก็หลังจากนั้น นะครับมันก็จะออกอ่าทางปลายยอด นะครับเพื่อว่าชุดนี้ได้การสังเคราะห์แสงได้ นะครับนี่นะฮะ นะครับ หลังจาก ฟื้นต้นในการตัดลูกนะครับ แล้วก็ใช้ปุ๋ยเชื้อนะครับ ใส่รอบโคนนะครับปุ๋ยเชื้อ ไดโคเดมานะครับเพื่อป้องกันอาการของรากเน่าโคนเน่านะครับในต้น ครับ เปลี่ยนเลยกองไปเอาอยู่ภายใน
ก็อยู่ในแปลงเมือดเมือดปนปนไปแต่ตอนล่างก็คือว่าจะเอารอบนี้มามาเอาปุ๋ยเชื้อเนี่ยเพื่อจะไปใส่โปรเรียนเล็ก
อ๋อ อ่า
แล้วก็เรียนสิ่งที่ว่าคิดยายาเลยนะคือมันอยู่ในป่าปามันก็จะเอาปุ๋ยเชื้อ
ครับ
วันคน
อ่าเพื่อเชียร์เพราะว่ามันมันล้มนะ
ใช่
มันล้ม วันนี้ก็บูมบูมไป
ตอนนี้เยอะนะตอนนี้เลยเชื้อ
ไปถ่ายได้นี่ตอนนี้
ตอนนี้ประมาณแปดสิบลูก
นะ
ก็คือว่าถ้าเมื่อไม่บูมมาจริงๆมันจะย้อนจะอ้อย่างยะนั่นแหละ
อ่าใช่
เนี่ยเนี่ยโลละ
ครับเนี่ยการ บูมของสิบสองสามสามนะครับ คือถ้าว่าที่ผมบอกคือที่ว่าตัวผสมอ่ากับอินทรีย์ด้วยไปเลย
ตอนนี้หกปีนะ
หกปี
อ่าตอนนี้หกปีนะ
โอ้โหนะครับนี่ดูต้นหกปี
หกปีไว้เป็นแปดสิบลูก
แปดสิบลูก นี่นะครับ ครับ แต่ว่า
แต่ว่าไม่ไหวจริงๆนี่คือต้นลูกโทมละ
หก อ่า อ่าใช่นี่ นะครับดูนะฮะนะครับ การแตกยอดออกมานะครับ เจอเดี๋ยวพ่อบูมตัวนู้นไม่พอมาให้ปลดใบจุดเก้าเลยแล้วก็
อ่า
รังรังจุดไม่หมายไว้เดี๋ยวว่าส้ม
ตอนนี้ตอนนี้เริ่มละเริ่มถ่ายใบเก้ามั้งเลยนะ
อ่าเริ่มท้ายเลยใช่ไหมครับ
เริ่มเริ่มถ่ายมั้งเลย
คือเราฉักอ้อไว้ก็คือว่าต้นมัน มันค่อนข้างที่จะไว
ก็ไอ้ชุดใบเก้านี่คือไม่ได้ไม่ได้ทนอมอ่ะคือว่าอะไรคือไวรุดไปเลยคือถ้ายอดไม่ออกนี่ก็คือไอ้ยอดเก้าเราไม่ได้สนใจแหละ
อ่า อ่า อ่าใช่
ใบเก้าไม่ต้องสนใจ
ครับ มีการ
ไปตามสภาพเวลามัน
อ่าการบูมของทุเรียนชาวสวนทุเรียนนะครับที่อ่าของอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะครับตำบลรับรอง นะครับ นะครับหน้าที่ที่ผมบอกว่าถ้าเราใช้ขามานี้คือ อ่าให้ได้คะแนนค้างๆด้วย
อ๋อ
อ่าเราไม่บางคนคือเอาแต่ยอดนี้อย่างเดียวไง
อืม
แต่แต่เอาสายคว้าสายคว้ามันแทนตัวนี้หมดเลยไง นะครับ
ยอดออดี
ถูกถูกถูกต้นเลยวะด้านนะดูนะ
ตอน
ครับ เนี่ย คือตัวที่มันเห็นพ้นปฏิกิริยาไว้คือพอกิ้งน้ำค้างไปอ๋อ
อ่า
เราพวกนี้คือพอผ่านอาหารมาถึงมันจะเจอไอ้นี้มันดักกินก่อน
ใช่ใช่
พอดักกินปุ๊บก็คือว่าจะดูว่าการสมบูรณ์ในการประโยชน์ได้คือตัวพวกนี้
อืม
ครับ เดี๋ยวพอพอดูเอาชุดใบกับเราค่อยค่อยปิดออก
อืม
ค่อยปิดออก ดันจุดซ่องตัวนู้นไป นี่ก็ทุเรียน โตแล้วสิบกว่าปีนะฮะใช้ อ่าเชื้อไดโคเหมือนกัน นะครับ
ใส่ถูกต้นใส่เหล็กใหญ่ใส่ถูกต้น ไอ้กาปุ้ยเชื้อกันรากเน่าคนเน่าเนี่ย จริงปุ้ยมันน้อยแล้วก็ว่าจะใส่พวกผ่อนราเต็มโลกดินเนี่ยจริงอย่าใส่ด้วยมันนะ
อ่าอ่าใช่คือไส้ผลรามันอยู่ระวังนี้เลย
อ่า
เชื้อมันก็เดินขึ้นมานะครับ ถ้าว่าดูแล้วก็น่าจะโอเคนะ
โอเค
เออสภาพตรงนี้นะครับนี่ นี่ครับ
ใช่แบบนี้งั้นนะ
ครับ เนี่ยที่ผมว่าให้ไปเอาว่าให้ให้ได้เจอชุดใบแบบนี้ก็นะ
อืม
อ่าแล้วก็ค่อยค่อยค่อยนั้น โอ้แล้วผมรักษาผมก็จะดูไอ้ใบพวกนี้เป็นลักไง คือกิ้งน้ำค้าง
ใบใหญ่ละ
พวกกิ้งน้ำค้างนี่คือคือบองเบาะถึงว่าระบบรากไง
ใบใหญ่ละ อืม
ระบบรากดีไม่ดี เราฝืนจากกิ้งน้ำค้างได้แล้วเราค่อยอัดอัดตัวไปยอด
อืม
พอเรา ถ้าเราบูมกิ้งน้ำค้างไม่ได้พอทีหลังพอเราไปรักษาไปยอดเราทำไม่ได้
ก็ผมสภาพลูกแล้วเขามาเห็นโอ้โหเพแหละ
ดูก็สวยใช่ไหมปีนี้
ลูกนะคือลูกต้วยแต่ว่าคือความปฏิชัยมากว่าคือว่าไวมากว่าว่าลูกมัน
อ่า
จะเล็กหรือว่าต้นจะโซ่ไม่มาแล้ว
อ่า
ใครไปกันมาก็ว่าเออทำไมไวเมื่อไวไวมากเกินอะ
อ่าแต่ว่าตอนนี้มันมาที่เอาไปคือลูกก็สวยไม่โทรม
ก็พลาด ไม่ถูก
อ่า ตกเตตกไรก็ไม่ค่อยมี
ก็ไม่ค่อยมี
อ่า เนี่ยก็แกก็ไว้
นี่ นี่สภาพต้นนี้นี่
ไว้ลูกได้โหด
ตอนนี้ไหวโหดเลยอะ
อ่าอ่าตรงต้นนู้นนะครับก็ แทงยอดมาสวยแล้วนะครับ
แทงยอดดีเลย
นี่นะ ครับ เพราะว่าบางส่วนเองใช้เวลาไง ผมบอกไปออว่าคือก่อนตัด ก่อนตัดหมดเจ็ดวันนะบูมไปก่อนเลยอันนี้ผลกระทบ
ตัวนี้ก็คือแร่ตั้งอย่างแฟนมั่งอะไรมั่งต้นที่มีลูกก็ยอดนะ
ครับ เพราะไม่มีผลกระทบแล้วตอนนี้
ต้นที่ว่า เนี่ยกระบวนเนี่ยยังไม่ที่ว่าอย่างแน่นอยู่เลยยอดก็เด้
อ่า อ่ะไปเราขึ้นไปดู ขึ้นไปชมหลายๆต้นนะครับนี่โอ้ต้นนี้ก็ นี่ครับ
อ่าได้ใบใบใหญ่นะใบใบใหญ่ใบใหญ่
นี่เราต้องการใบยะนี่ใบแบบนี้ ครับนี่นะครับการฟื้นของสิบสองสามสามต้องใช้ อะไรใบแบบนี้นะสุดยอดเลย
อ่า ใบใบใหญ่
ครับ พอนี้จริงๆก็พอละลายปุ๊บจากนั้นก็ประมาณสามวันมันก็โอ้นั้นเลย พอกลมกลมปุ้ยอะมิโนเนี่ยครับ
ยอดมาไวนะไวมากเมื่อวานเราขึ้นมามาจะถึงขนาดนี้
ครับ แต่ว่านี่พอแรงตอนเช้าแดดออกนี่ไปดังบึ้บเหมือนกัน
อ่า
ครับไปไว้ นะเดี๋ยวพ่อก็จะหายตัวพนุคือขามาอยู่จุดนี้ก่อน
อ่า
เนี่ยไปอยู่จุดเนี้ยให้ได้แบบนี้ พอจะเล็งไปไว้อยู่เลยเนี่ย ให้ได้แบบนี้พอแก้จุดปุ๊บไอ้นั่นก็ เดี๋ยวจะซัดก็ไม่เพื่อ
อ่า
เนี่ย พอจุดตัวนี้ออกมาดูดูใบมันนิดนึงก็ ไปเข้าไปดูที่แควนลูกไปดัง
ไม่รู้
อ้าวนี่เดี๋ยวช่วยชมก่อน นี่อีกอาชีพหนึ่งครับนี่นะครับ รับรับซื้อหมากอ่อนใช่ไหมนี่
ครับผม
อ่านี่ครับดูนะฮะอีกอาชีพหนึ่งนะครับ ก็ขึ้นหมากหน้าฝนฝนนะครับเก่งมากเลย นะครับ นี่เราซื้อเป็นโลใช่ไหมครับนี่ อ่านี่ครับ เรามาเจออ่าอีกอาชีพหนึ่งที่ เรียได้คนคนขึ้นมาร์กนะ ใช่ไหมเออเก่งมากโอเคครับไม่ต้องใช้ ไม้สอยครับปีนขึ้นเลย ต้นลื่นๆนี่ไปอ๋อตัวนี้เพิ่มอ๋อเพิ่มไส้เหลือใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วใช่ มันเมื่อกับตอนนี้คือน้ำเนี่ยมันลงจากนี้คือมันจะด่านน้าลงมาเลยแล้วมันมันเมื่อกับว่า ว่าอย่าถึงร้องอะน้ำมันน้ำ
น้ำมันค้างอยู่สักก่อน
คือว่ามันแช่โคลนนั่นแหละ
อ่าเน้นเน้นเน้นผู้เชื้อใส่เพิ่มขึ้นไปอีก
อ่า
อ่าเน้นผู้เชื้อ แต่เดี๋ยวก็อ๋อเนี่ยปักเดียว เรื่องรามันมีปัญหาอยู่ตะกี้
อ่า
ตอนนั้นไปเอาว่านในกวงกวางนี่ก็ได้
ก็คือว่าพอว่าแรงปั๊บหน้าแรงนะมันก็จะฟื้นทีนึงพอพ้นจกกันเนี้ยเจอสภาพนี้คือปุ๊บตรงนี้มันืเป็นน้ำมันเริ่มเลย
ครับ อ ม อ่าปัญปัญหาเรื่องโมระ
อ่า
ช่วยช่วยผู้เสียไปไปดูตอนที่
อ่า
เยอะแยะบ้านนะเท่าแก่เลยนี่ อ่านี่ครับ ชาวสวนทุเรียนนะครับ นี่ไม่ได้จ้างใครทำเองหมดเลย
ทำเองหมดเลย
โอ้ครับ นี่ ก็ฟื้นแล้วนะครับโน่นๆครับ ขึ้นมา โอ้ยเก่งเว้ย นะครับ บูมต้นสองสามสาม อ่ะไปดู ต้นที่ยังไว้ลูกอยู่บ้าง ครับ อันนี้จะขอบตัดต่อได้นี่
วันที่สิบห้า
อ้าวแล้วเราก็ไปดูนะครับที่ อายุกี่ปีนี่
เหมือนกันสิบสองปี
อ้าวสิบสองปีนะครับ
นี่ตัดออกไปมั้งบางส่วนนะ
อ่าโอ้โหนู่นครับดู ลูกๆนะครับที่ยังเหลืออยู่ นี่นะครับ นะตอนนี้ก็เอาปุ๋ยใส่เลยใช่ไหมกระทุงยศอ่าพอมันมันจะไม่มีพ้นอยู่เลย
ใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้ว อ่านั่นแหละเริ่มแทงออกแล้ว
ก็ อ่าเนี่ย นะครับ เริ่มบูมต้นได้ นี่ตัดออกไปเยอะแล้วไหมโอ้ต้นลูกแล้วเนาะ
อ่า ตัดออกไปนั่นสลัด
อืม โอ้ครับดูนะครับลูก สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่นี่ก็ใช้ อ่าปุ๋ยเชื้อแล้วนะครับนี่ นะครับแล้วก็ใส่ บูมต้นแล้วนะครับ โอ้ตอนนี้ก็ นี่ก็สิบกว่าปีเหมือนกัน
สิบกว่าปีเหมือนกันนะ
อืม โอ้นะครับ นี่นะ ครับลูกสวยนะครับ สวยมาก
มาแพ้น้ำแพ้กับโร โรเยอะ
<laughs> ลองเอาสบู่ให้มันดี
ลองแล้วลองลองได้เลย
อยู่ไหม
ได้ไม่ได้เหมือนกันแต่ว่า
ได้ได้
ไม่ไม่พลาดแม่
อ๋อ แต่ก็ใช้ได้ส่วนใหญ่
ใช่ตอนนี้คือคนจะเข้ามายิงกัน
อ๋อ
จะเข้ามาเป็นบางวัน
อ่าอ่าป้องกัน โรคเดียวที่แก้ยานะโรคกระโด
ใช่
โอ้โหนี่ยังมันต้นนี้นี่เป็น เป็นกี่ลูกเนี่ย น้ำไม่ตู้ดีนี่ ฮะ
เดิมนะเดิมนะก็แปดสิบเหมือนกัน
อ่า นี่ครับนี่ให้ดูข้างบนเอาย้อนแสงหน่อย โห นี่ครับก็ถือว่าไว้ลูก โหดน่าดูเหมือนกันนะเจ้าของสวนสวนนี้ นะครับ เจ็ดแปดสิบลูก อืม นี่ครับแล้วก็ใช้ อ่าสิบสองสามบูมต้นแล้วเหมือนกันนะครับก็เริ่ม อ่าแตกยอดมาแล้วเหมือนกันนะครับนี่นะพอตัดลูกมาก็ อ่า จะบูมต้นนะครับรักษาต้นได้ดี
นี่ตอนนี้
โอ้ นี่ นี่ครับแทงยอดมาสวยเลย นะครับ นั่นนะไปอ๋อบอใบจุดจุดนั้นเอามาเต็มเลยใช่ไหมอ่า
อ่า
นี่นะครับ ครับ เนี่ยเอาให้ให้จุดนี้ให้ใบมันขึ้นมาเยอะเต็มที่ก่อน ทั้งสองรอบ
อ่า เอออ้อยาวดีนะว่าไหม
อ่ายอดจะยาวเพราะว่ามัน
อ่าอ้ออ้อยาวเลยแหละ
มันมันจะได้
ก้อนที่ว่าอ้อมาคือช่วงแรกเนี่ยจะอ้อแค่เพียงว่าสองใบ
ครับ
สองใบสี่ใบแล้วก็หยุด
ครับ
ดอกแก้ก้อนเอาหยดไหมแต่นี่หยดได้อ้อมายาว
เอามายาวแล้วก็มันเดินเรื่อยๆที่ว่าที่ว่าพ่อมาให้ให้ผสมตาผสมนึงหมายความว่าคือเราใส่ไปชุดนึงมันยังนอนมันมันได้ถึงสองรอบแล้ว
อ่า อ่า
มันได้สองรอบเลยพอใส่ตัวนู้นผสมเข้าไป
ตอนนั้นเมืองชายสารพัดนะเสียบยอดในแปลง
วันนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วก็ยอดนิ่ง
อ่า
ใส่ตู้ตัวนี้เอามานิดๆอันนี้เอาเยอะ
อ่าก็ได้สิบสองสามสามเข้าไปดูสำหรับทุเรียนเล็ก
อ่า
นะครับมันก็จะดีดตัวไวนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เลี้ยงลูก
อ่า
อ่าเนี่ยที่ผมต้องการนี่สุดวันนี้ไปอ๋อ
อ่า
ครับ นี่
อ่า
สองสี่ห้าเลยโอเค นี่อาจจะเก้าอาจจะติดนี่
ผมก็จะออกมานิดเดียวออกมาแล้วก็คือใบเล็กนะแล้วก็ยอดเล็ก
อ่า
นี่ตัดไว้ยอดเดียวนะขึ้นเป็นเป็นยอดได้แหละ
ครับ ก็อันนี้อันนี้จะไวอันนี้จะจะต้นเหล็กมันไม่ได้ ไม่ได้เลี้ยงลูกมันไม่ได้ส่งก็มันจะมันจะเห็นเห็นใบนะครับผลนูก็ออกมาสวยๆไปเลยนะ
อ่าครับใช่
ครับแตกยอดมานะครับ อ่า สำหรับวันนี้นะครับคนเกษตรคนต้องสู้นะครับดูถึงสวนนะครับพร้อมของปุ๋ยจักรธนูนะครับมาตามสวนของอ่าพี่วัฒนาพนัสนาชีนะครับอยู่ที่
ครับ
บ้านหินเรือนะครับนี่ฮะเจ้าของสวน
ครับ
นะครับเท่าแก่นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่อง YouTube แบบแนวเกษตรปลอดภัย นะครับของปุ๋ยจักรธนูนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับพี่ออสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ปืนหมดนะตรงนู้นนะ ไอ้พวกปุ๋ยนั้นไปอ๋อละลายเลยที่ตอนดูมันมันโสมๆ ถือว่ามันไอ้ดูมันก็ถือว่าท็อปมันเคยกินนะ
อ่ะ
นะครับ เดี๋ยว